สองคน
ของดักนี่ว่าไปน้ำนอนแล้ว
เฮ้ยเก่งให้
เก่งจังเลย
เออเออเออแม่
มึงต้องวางมือก่อน เออหนึ่ง
เออเออเออ
เออ
สอง
เอ้ย
นี่ล่ะจะไปแข่งมันยังต่อยิมนาสติกบ่
เออ
ทีมชาติแหมยิมนาสติก
อายอายอายเอออายอาย
อายอาย
เอาสิเจอกันได้ลูก
หนึ่งสอง
ไปเสร็จแล้ว
เออป๊าป๊า
เอาโชว์พ่อหน่อย โชว์พ่อหน่อยพ่อเก็บไปแล้ว
ป๊าป๊า มาแล้วมาแล้วโชว์หน่อยโชว์หน่อย เออ เออโชว์โชว์พ่อโชว์โชว์
เออ
เอ้ย
ทีมชาติเลยนี่
เออเออ
เอาแม่เอาแม่
เหรียญทอง
ไอ้ดาโชว์ไปไอ้ดาโชว์แม่เออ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 โชว์
เราพ่อยเฮ็ดบ่ได้เลยเอาพ่อยพ่อยเฮ็ดบ่
นักกีฬาทีมชาติ
เฮ้ยเอ็ดเอ็ดเอ็ดพ่อเบิ้งพ่อเบิ้งพ่อพ่อ
เออเออ
เอ้ยโอ้บ่ได้ตัว
เอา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 มึง
เออ ขายหนาเลย
เอาเอา
ฮึดฮึด
เอ้
เอ้ย
เออ
ย
เอ้
เอ้ย
ยฮึดมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วฮึดเอ้ย
เลี้ยงก่อน
อืม
แน่จับแน่จับขึ้นแน่
จับแน่บอกพ่อจับ
อาทิตย์อันนี้ละปีไก่บินมา
มึงมึงฮึดฮึดระวังระวังขา
จระเข้ฟาดหางเลย
เพื่อนอ่ะเออ
เจ็บบ่ลูกเจ็บบ่
อย่างเอาดิน
อ่าอ่า
เออเก่งหาอีหลายเก่ง
แข็งแรงหลายแข็งแรงหลาย
เอาเอา
โอ้ยนี่ก็พยายามแท้
นิ้ว
อืมพยายามแต่ว่าได้จักเทียสิบเทียได้เทียหนึ่ง
โทรหายาไปมื้อนี่
โชว์แล้วค่ะ